วันนี้นะครับเรายกกองถ่ายขึ้นมาถ่ายทำกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราท่านแรกครับท่านสัตวแพทย์หญิงอรสายอดศรีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ท่านอายุ64 ปีแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับอาจารย์พิเชษฐ์สวัสดีครับอาจารย์อภัยครับเอาละวันนี้ท่ามกลางบรรยากาศความร่มรื่นของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
background ของเราวันนี้นะครับจะได้คุยกับคุณหมอนะครับซึ่งคุณหมอเองเป็นสัตวแพทย์
ค่ะ
นะครับ มีเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไหมฮะ
ด้านควบคุมคุณภาพสินค้าปศุสัตว์นะคะ
อ๋อเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าปศุสัตว์ทั้งหมดเลย
ที่มีคุณภาพ
อ่าฮะอ่าฮะเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับทั้งตัวผลิตภัณฑ์ด้วย
เนื้ อสัตว์ทั้งหลายค่ะค่ะ
อ๋อนะฮะแล้ว อาการที่คุณหมอเป็นประจำอยู่ที่จากข้อมูลที่เราได้มาให้บอกเป็นภูมิแพ้ด้วยมีปวดเข่าด้วยมาเริ่มต้นอะไรยังไงมาก่อนฮะ
เมื่อปี53นี่มีอาการเป็นหวัดอย่างรุนแรงอะเมื่อก่อนก็เป็นหายหาย
ครับ
ทานยาไปเรื่อยๆพอตอนหลังเนี่ยเป็นมาก ก็พยายามกินยายาวเลยฮะถึงประมาณเป็น10 วันแล้วก็ไม่หายก็เลยปรึกษาอาจารย์อำไพ
อืม ครับ
ว่าเอ๊ะทำยังไงดีอย่างเงี้ยอาจารย์ก็อธิบายเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎี
อือฮึ
ของไอ้ บิมในนี้มา
มังคุด
บิมอืม
ให้นะ ก็สนใจว่าเอ๊ะเป็นทฤษฎีใหม่ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ
ซึ่งในขณะที่เราที่อยู่ในวงการด้านคุณภาพสินค้าแล้วเนี่ยก็สนใจด้านงานประเภท ออร์แกนิกอยู่แล้วนะก็
ครับ
ทำให้ยิ่งสนใจมากยิ่งขึ้น
ตอนนั้นสงสัยไหมครับว่าตัวเองเป็นหวัดอะไรทำไมเป็นนานจังเลย
ก็เป็นเพราะอาจจะไม่รักษาจริงๆจังๆก็ได้ อาจจะรักษา5
อืม
วันพอดีขึ้นก็หยุดอะไรเงี้ย
ครับ
ไปเรื่อยๆพอเป็นเดือนหน้าเป็นอีกก็ทานยาอีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกร่างกายทรุดโทรม
ครับ
แล้วกลายเป็นภูมิแพ้อื่นๆตามมาเรื่อยๆค่ะ
อย่างอื่นมีโรคประจำตัวอีกไหมฮะ
จริงๆปกติเป็นคนแข็งแรงไม่มีนอกจากบัตรอย่างเดียว
ครับ เพราะเห็นบอกว่าออกกำลังกายกับอาจารย์นำภัยอยู่เป็นประจำ
เป็นนักกีฬาทีมชาตินะ
เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติเป็นนักวิ่ง
โอ
นักวิ่งเนี่ย้
ถ้าอย่างนั้นต้องแข็งแรงนะฮะ
สมัยบุษบง
ฮะ
ปิยาเดชดำรงบุษบงยิ้มพลอยนะแถวนั้น
<laughs> เออ อ่าฮะ
ก่อนอนัทรัตนพลด้วยนะ
ครับซึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยอากาศดี
ครับ
ก็ไม่น่าจะเป็นหวัดบ่อย
อืม
นะฮะแต่อาจารย์คุณหมอเองกลับเป็นอยู่เป็นหายหายด้วยการที่มันสะสมอยู่อย่างนี้
ค่ะคือรักษาแบบคงจะ5 วัน 10 วัน ไม่หายสนิทอะค่ะ
อือฮึ
วันดีคืนดีถ้านอนน้อยทำงานมากอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยได้พักผ่อนเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้ไม่แข็งแรงก็เป็นอีก
คราวนี้เนี่ยเป็นหายหายเลยตัดสินใจไปคุยกับอาจารย์นำไพ
ค่ะ
นะฮะว่าอยากจะหายหวัด หรือรำคาญมันที่เป็น
ก็ปรึกษาเรื่องโรคเนี่ยค่ะก็คุยไปคุยมาอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าเออเอาลองอย่างนี้ดีกว่านะลองดูว่าระบบการรักษานี่เป็นแบบใหม่อย่างเงี้ยก็เลยสนใจยิ่งอธิบายเรื่อง
ครับ อืม
physiology ยิ่งชอบใหญ่เลยค่ะ
ครับอ่าฮะก็คือมีหลักการถูกต้อง
วิธีการเกิดเนี่ย ก็ถูกใจด้วยค่ะ
ถูกใจด้วย
ก็ไปในแนวตัวเองด้วยค่ะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าหมอบางคนอย่างนี้ก็รักษาแบบโบราณก็มีนะคือสมัยรุ่นขนาด60กว่าเนี่ยเป็นการรักษาตามอาการซะส่วนมาก
อืม ครับ ครับ
ก็ยอมรับว่าเรียนมาก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ
ตอนนั้นที่คุณหมอปรึกษาอาจารย์นำไพเอง อาการเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็คือเขาจะเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นหวัดแล้วเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาต้องกินยาทุกเดือน
ครับ
ก็เลยบอกโอ้เห็นจะไม่ดีแล้วถ้ากินยาทุกเดือนน่ะ
ทุกเดือนเลยเหรอ
แล้วมันเป็นยาปฏิชีวนะค่ะเพราะเขา
ทุกเดือนนะทุกเดือน
อ๋อ
จะเป็นทุกเดือน
ทั้งนั้นที่เชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ กิน
เป็นจังหวัดที่มีอากาศบริสุทธิ์อากาศสะอาดนะฮะเออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เชื้อมันอยู่ในลำคอตลอดอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มันอาจจะพอร่างกายอ่อนแอปุ๊บ เชื้อมันก็กำเริบขึ้นมา
อือหือ
ก็เลยคุยให้เขาฟังเรื่องปรับภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับ
ค่ะก็คุยไปว่าทุกวันเนี่ยคนที่ไม่เป็นโรคไม่อะไรเนี่ยแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาแข็งแรง
ครับ
ระบบภูมิคุ้มกันดี
อืม
นั้นระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวป้องกัน
อือหือ
แสดงว่าตอนเนี้ยที่เขาเป็นอยู่เนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเขาอาจจะไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกให้เขาว่าลองปรับภูมิคุ้มกันของตัวเองดูดีไหม
อืมพออาจารย์
เมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าเนี่ยการเรียนเนี่ยจะเน้นไปทางด้านปฏิชีวนะมากเลยก็เรียนรู้เรื่องปฏิชีวนะมาก
ครับ
ว่าจะใช้ยาจากตัวนี้ไปตัวนี้ไปตัวนี้อะไรเงี้ยนะไปเรื่อยๆก็ทำให้เรากินยาแรงขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
สุดท้ายก็กินสไปร่าไมซินแล้วก็ไม่หายที่ว่าอย่างที่ว่าก็เลยปรึกษาอาจารย์เนี่ย
อ๋อนี่คือยาที่คุณหมอคิดว่าแรง
สุดยอดเลย
แรงสุดละ
แรงแรงแรงเลยแรงสุดเลย
ก็ยังไม่อยู่เลย
ไม่อยู่ก็เลยไม่ไหวแล้วสงสัยจะ
ไม่ไหวละเสร็จแล้วโดยเริ่มต้นก็คือจากอาการหวัด
ค่ะ
ลองทานปริมาณยังไงฮะ
คือตามปริมาณของโดสของเขานะฮะแต่ว่าตอนแรกเริ่มก็ทานสมมติว่าเป็นอะม็อกซินนี้นะ
ครับ
ทานไปเรื่อยเอ๊ะมันก็ไม่ดีขึ้นก็เปลี่ยนเป็นสไปร่าไมซินอะไรทำนองนี้ว่ามันยกระดับ
โอ้ อ๋อคือเพิ่มปริมาณยาไปเรื่อย
ไม่ใช่ปริมาณยา
ความ
เปลี่ยนตัวยาให้แรงขึ้นไปเรื่อย
เป็นตัวยา
ให้แรงขึ้นไปเรื่อยนี่คือยาปฏิชีวนะ
ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่พอหันมาลองบิมดูเริ่มจากบิมยังไงฮะ
ค่ะ
ก็ตามที่อาจารย์แนะนำให้กินสี
สูตรสี
ค่ะสูตรสีเขียว
เขียว
สูตรสีเขียว
เมื่อก่อนมีแต่สีเขียว
อ่าฮะสีเขียว
ไม่มียังสีชมพูยังไม่มี
ครับนั่นคือประมาณปี53
ก็ปี 53อ่ะ
อ่า
ค่ะ
53
สีเขียววันละ
ก็ประมาณสองเม็ดเช้าเย็น
2 เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ
ทานไปอยู่นานแค่ไหนครับ
เป็นปีละแต่ว่าตอนที่ทานเป็นปีนี่ก็ ไม่สนใจอะไรนะก็ทานไปเรื่อยๆกะว่าคิดว่าคงจะหายไอ้หวัดนี่มันดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะแต่พอทานไปเรื่อยๆก็เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเกี่ยวกับด้านภูมิคุ้มกันแล้วก็ความสมดุลของร่างกาย
อืมอืม อ่าฮะ
ก็เอ้ยก็ทานไปเรื่อยๆ
อืม
แต่แล้วพอสักพักหนึ่งสักปีสองปีนะก็เข่ามันก็ไม่ปวดโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ คือตั้งใจแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพอเป็นหวัดเป็นเป็นหายเป็นเป็นหายหายก็เลยยาก็เอาไม่อยู่ละก็เลยตัดสินใจว่าลองบีมช่วยด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ทานอยู่เป็นปี
ค่ะเป็นปี2 ปีแล้วนะแล้วปีนี้เป็นปีที่3แล้ว
ก็ทานต่อเนื่องมาโดยตลอด
ตลอดเลยค่ะยังไม่เคยหยุดเลย
ยังเป็นหายหายไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ทานยาปฏิชีวนะเลยแม้แต่ตัวเดียว
โอ้มันมหัศจรรย์อย่างนั้นเลยฮะอาจารย์พิเชษครับ
ไม่ทานเลยไม่ทานจริงๆอ่ะ
คือจริงๆความเชื่ออย่างนี้
ครับ
ถ้ามาจากผู้ที่มีความรู้นะครับ
อืม
เขาก็จะเข้าใจ
ครับ
นะแล้วก็มีกำลังใจที่จะใช้ต่อไป
อืม
อย่างที่อาจารย์อำไพได้เล่าคงจะเล่าให้ฟังว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ยา
ครับ
มันก็เป็นอาหารตัวหนึ่ง
อืม
ที่เราผลิตขึ้นมาจากการสกัด สารธรรมชาติ
ครับ
จากอาหาร มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วก็มาผสมกันในลักษณะให้มันเสริมประสิทธิภาพ แล้วก็เข้าไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ไปทำงานกับกองทัพในร่างกายของเรา
อืม
ซึ่งธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลสุขภาพของเราอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ไอ้กองทัพเนี่ยถ้าหากว่า มันไปสร้างภูมิคุ้มกันมากไปมันก็จะเป็นปัญหากับร่างกายก็ทำให้เกิดภูมิแพ้
อืม
ถ้าหากว่ามันมีน้อยมันก็เกิด โรคติดเชื้อง่ายนะครับในนี้สิ่งที่เราเน้นก็คือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะครับ
ครับ อืม
อย่างกรณีคุณหมออรสาก็แน่นอนนะร่างกายก็คงจะมีภูมิต้านทานน้อย
ครับ
คือติดเชื้อง่ายนะครับ
ในช่วงก่อนหน้านี้
ในช่วงก่อนหน้านี้
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้กินแคปซูลสีเขียวเข้าไป
อืม
นะก็ชัดเจนที่ท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้คงจะทราบดีว่า
ครับ
ภายในไม่กี่วันนะมันจะมีการสร้างเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 แล้วก็ TH9 ที่ไปเพิ่มศักยภาพของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการสกัดสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าเชื้อราแบคทีเรียที่อยู่ในลำคอของเราเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ มันก็ถูกกองทัพที่ยิ่งใหญ่ตรงเนี้ย 20,000 กว่าล้านเม็ด 30,000 กว่าล้านเม็ดนะครับก็จัดการได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือว่าใช้ธรรมชาติในร่างกายของเรา
อืม
สร้างให้แข็งแรงนะครับ
ครับ
เราไม่ใช่ไปใช้ยาแล้วให้มันไปวิ่งไล่ฆ่า
ครับ
เชื้อหวัดนะหรือแบคทีเรียเหมือนอย่างยาปฏิชีวนะทั้งหลาย
อืม
ยาปฏิชีวนะทั้งหลายใช้ไปใช้ไปถ้าหากไม่หาย แล้วหยุดทิ้งไปสักพักหนึ่งมันกลับมาใหม่คราวนี้มันจะดื้อละ
มันจะมีการดื้อยา
นะมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือบางทีก็ต้องใช้ซ้ำกัน2ตัว3ตัวเพิ่มกันไป
อ่า อาจจะต้องเปลี่ยนชนิดเปลี่ยนประเภทไป
ครับ แต่ ของเราเนี่ย จากความที่ไม่ใช่ยาเป็นอาหารกินเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ อือฮึ
แต่มันกินเข้าไปแล้วไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรานะ
อืม
ไปสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้วร่างกายของเราจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นด้วยตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นอาการแปลกปลอมอาการ ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจึงมีศูนย์
ครับ
นะครับไอ้กินแล้วก็สบายๆนะ
3
คุณ
อืม
ปีมาแล้วยังติดต่อกันมา3 ปีแล้วค่ะ
แล้วทีนี้ผม
อาการเป็นหายหายก็ไม่มาเลย
ครับ
ไม่มีเลย
คุณหมออาการที่เจ็บคออาการเป็นหวัดเนี่ยหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ
ตั้งแต่
<laughs> ไม่ทันได้สังเกตไงเอ
มันยังไม่ทันสังเกตคือไม่ใช่ต้องเป็นปีนะครับ
อ
ค่ะ
แป๊บเดียวก็
คือเดิมทีเพราะว่าเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ
แข็งแรงฮะ
พอเวลาเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆนี่มันจะจับสังเกตได้ง่าย
ครับ
ถูกไหมฮะ
และ
ตอนที่อาจารย์
ครับแล้วที่ทานเป็นปีทำไมถึงต้องทานเป็นปี
มีความเชื่อมั่นในด้านระบบความสมดุลของร่างกาย
อ่า
อื
ตรงนี้ค่ะก็
ครับ
ม
เลยเชื่อมั่นแน่นอนคือถ้าเราไม่เชื่อมั่นแล้วไม่มีใครกล้ากินติดต่อถึง3
ครับ
ครับอ่
ปีแล้ว
ระวังจะมีอายุถึง100นะ
า ไม่กังวลเหรอครับผมเรียนถามอย่างนี้
ยังมีครับ
เป็นการรับประทานอย่างต่อเนื่องมันอาจจะมีการตกค้างมีอะไรไปสะสมไหมอ่า
ก็ดูแล้วไปตรวจเลือดแล้วก็ไม่มีผลทางด้านไตเลยนะ
ครับ
ไปตรวจที่ครั้งสุดท้ายนี่ก็ยังไม่มี
มีไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วย
ตรวจอ่ะ
อ่า
แข็งแรงหมอบอกว่าต่อไปไม่ต้องเข้าคลินิกไวทองแล้ว
ต่อไปไม่ต้องเข้าคลินิกไวทองไม่ต้องรับเบี้ยคนชรา
ไปที่อื่นให้
อืมคือเผอิญเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขามีปัญหาทางด้านข้อเข่าด้วยไง
<laughs> ครับ ครับ
แต่ก่อนต้องใช้ support เนาะเวลาออกกำลังกายใส่ support สองข้างเลย
อืม อือหือ
แล้วก็อยู่อยู่มากินไปได้สักปีหนึ่งมั้งเนาะ เขาก็ไม่ได้ใช้ support อีกแล้วเขาก็มาบอกว่าเออที่เคยปวดข้อเข่าเนี่ยมันหายไปเมื่อไหร่ไม่รู้
อ๋อ
อืมอืม
ไม่รู้จริงๆอะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีการเจ็บ
ปกติก่อนที่จะมาออกกำลังกายเนี่ยจะต้องสวม
ครับ
support อยู่
support ก็คือเป็นผ้าล็อกอะที่ล็อกหัว
ก็ทุกวันน่ะ แล้ว
ค่ะ
บางวันก็ลืมๆเพราะมันไม่ปวดปุ๊บก็เราก็ไปสวม
เข่าเอาไว้ ครับ
ค่ะ
ก็พอถึงเอ๊ะพอนานๆเข้าก็เอ๊ะทำไมเราไม่สวมเงี้ยเลยจะบอกเอ๊ะอาจารย์ทำไมหาย
อืม
อืม
ไปเมื่อไหร่ไม่ทราบ
ครับ
ไม่ทันได้สังเกตเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ได้สังเกตนะ
ครับ
แต่อย่างกรณีนี้ทำไมทานสูตรสีเขียวแล้วถึงไม่เจ็บเข่าอาจารย์
ครับ คุณหมอทานแค่2 เม็ด
ครับ
นะครับคือถ้าหากว่าทานทีหนึ่ง4 เม็ดวันหนึ่ง4 เม็ดเนี่ยมันอาจจะมีการสร้างเม็ดเลือดขาว TH17
อืม
ซึ่งทำให้เกิดอาการอักเสบเพิ่มขึ้นมาได้
ครับ
กรณีที่เจ็บเนี่ยอาจจะไม่ใช่รุนแรงนะครับอาจจะไม่รู้ตัวครับ
ไม่รู้ตัวเหมือนกัน อ่า
เพราะฉะนั้นกินแค่2 เม็ด
ครับ
ก็คือมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูก มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกที่เราสกัดออกมา
ครับ
สารแต่ละสารพวกนี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกสร้างคอลลาเจน
อืม
รวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอาการที่มันโทรมไปที่มันเสื่อมไป
ครับ
มีการค่อยๆสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปแบบไม่รู้ตัวแต่ถ้าหากมีอาการรุนแรง
อืม ครับ
ไม่ได้ นะแต่ของกรณี
ถ้าคนที่มีการอักเสบหรือปวดอย่างรุนแรงอยู่แล้ว
ครับ ไม่ได้มันจะปวดมากขึ้นนะครับ
อืม
แต่กรณีที่ กำลังจะเป็นข้อเข่าเนี่ยถ้าไปกินสูตรสีเขียวจะปวดมากขึ้นใหญ่เลย
คืออย่างกรณีนี้อาจจะยังไม่เป็นข้อเข่าอักเสบ
คือเขายังเป็นไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ค่ะ
อ๋อเป็นไม่มาก
ครับ ครับ
อ่า
ระมัดระวังตัวสูงสุดเหมือนกันนะ
ครับ
แล้ว <laughs> คราวนี้เนี่ยต่อข้อสงสัยที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ อายุของคุณหมอเนี่ย60กว่าละ คอลลาเจนยังสร้างขึ้นอีกเหรอครับ
คือตามปกติคอลลาเจนจะไม่สร้างแล้วล่ะยุคนี้ยุคสวเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
ยุคสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นี่นะ
<laughs>
เริ่มไม่สร้างแล้วล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องหาทางสร้างให้เขานะฮะ
ครับ อืม
เพราะ ของอะไรก็ตามมันมีอุบัติมันก็ต้องมี
ครับ
<laughs> ก็มีโอกาสที่จะหายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นยุคนี้ อย่างผมอย่างอาจารย์นำภัยอย่างคุณหมอ
อ่า
เป็นช่วงที่เราเลยวัยหนุ่มสาวไปเล็กน้อย
ครับนิดเดียวนิดเดียวฮะอาจารย์
นะครับ นิดเดียว เพราะอาการเสื่อมมันไปมากกว่าอาการสร้างและจริงๆอาการสร้างมันหยุดแล้วล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเสื่อมเราก็ช่วยสร้างมันขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็เราแม้ว่าคนที่มันเสื่อมไปมากๆเกิดข้อเข่าเสื่อมสุดๆจะต้องไปทำการผ่าตัดแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ช่วยเขาได้นะครับช่วยเขาได้ในระยะเวลาไม่นานเลย
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เกิดขึ้นจากคุณสมบัติของไอ้สิ่งที่เราใส่เข้าไปนั่นแหละ
อืม
มีไปสร้างคอลลาเจน
ครับ
ซึ่งแล้วก็ cartilage ก็เป็น
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนก็เป็นคอลลาเจนชนิดที่
ครับ
2นะครับแล้วไอ้จากการที่มันบอกที่เราบอกว่าสร้างคอลลาเจนนี่เอง มันก็ไม่แปลกใจนะฮะถ้าคนกินแล้วโอ้โหผิวสวยหน้าใสขึ้น
อืม อ่า
มันก็มีการสร้างคอลลาเจนบนผิวหน้าไง
อ่าฮะ ก็จะดูมีความแตกต่างกับคนในรุ่นเดียวกัน
รอยเหี่ยวย่นมันก็จะหายไปด้วยครับครับ
ครับผมและจากกรณีนี้เนี่ยก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลไปเรื่อยๆเนี่ยยังสามารถสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายเห็นบอกคุณหมอเองเคยดูแลคนป่วยที่เป็นหวัด2009
ค่ะลูกชาย
อ๋อลูกชายเป็น
<laughs> ค่ะ
แล้วไม่กลัวติด
ที่รู้ว่าเป็นส่งหวัด2009เพราะว่าพอไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาก็ไปตรวจเจอแล้วก็ฉีด ไอ้ยา
ทามิฟลูให้
หวัด 2009
อ่าฉีดยารักษาตอนนั้นอ่าฮะ
ค่ะทำให้ฟื้น ค่ะ วันรุ่งขึ้นก็ดีขึ้นทันทีเลย
อืมแต่คุณหมอไม่กลัวเหรอครับว่าตัวเองจะติด
ค่ะ ก็มีความมั่นใจอะ ว่าลองทดสอบอย่างน้อยก็ลองมีการทดลองดูว่าถ้าเรากินในนี้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมอืม
มันก็ไม่เป็นอ่ะ
ครับ
อ๋อตอนนั้นก็ไม่ติดด้วยอ๋อ
ค่ะไม่เป็นอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสะสมที่ดี
ครับคือตลอดเวลาที่กินแคปซูลนี้คุณหมอก็ได้สร้างเม็ดเลือดขาว TH1
ครับ อืม
TH17
ครับ
แล้วก็ TH9 ทั้ง3ตัวก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา
ครับ
ซึ่งมีทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอม
อืม
อย่างเช่นเชื้อหวัด
ครับ
อยู่แล้วก็เปรียบเสมือนว่าเราสร้างวัคซีนอยู่ในร่างกายของเราตลอดเวลานะครับเพราะโอกาสที่จะติดเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกยกเว้นว่าเราไปไอไปจามไปคลุกอยู่ในระยะเวลายาวนานเนี่ยนะ
อืม อืม อ่าฮะ
จะไอแล้วเราร่างกายของเราก็บังเอิญอ่อนแอด้วยในช่วงนั้นก็อาจจะมีเป็นไปได้ว่าติดแต่โอกาสที่จะติดถ้าหากว่าเราดูแลตัวเองดีๆยากมาก
ครับ อืม
นะครับ
อาจารย์อภัยมีคำแนะนำไหมครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยหรือว่าคนที่มีอายุสัก50 60หรือวัยเกษียณขึ้นไปแล้วนะครับว่าการดูแลสุขภาพอย่างที่คุณหมอปฏิบัติเนี่ยก็คือวันละ2เม็ดใช่ไหมฮะเช้า2เม็ด ก่อนนอน2เม็ดใช่ไหมฮะจะช่วยดูแลองค์รวมของร่างกายได้ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่า ในสูตรที่เราเคยทดสอบในอาสาสมัครเนี่ยนะคะทานเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดเนี่ย
ครับ ครับ
เราพบอย่างชัดเจนว่ามันสามารถไปเพิ่ม TH1
อือฮึ
TH17
ครับ
แล้วก็ TH9
อือฮึ
TH9 เนี่ยนะคะซึ่งทั้ง3ตัวเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะหลั่งสารไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวที่เป็นเม็ดเลือดขาวนักฆ่า
อืม
นะฮะพวก cytotoxic T cell natural killer cell หรือแม้กระทั่งพวก
ครับ
phagocyte ต่างๆ เช่น macrophage neutrophil อะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อืม ครับ
พวกเนี้ย มันทำหน้าที่ที่จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันก็คงไม่เหลือแล้วค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่
ใช่
ไอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
เจ้าสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
ใช่ครับ
และโดยเฉพาะพออายุมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อวัยวะหรือเซลล์ต่างๆมันเริ่มเสื่อมไปอีก
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
ค่ะ และอย่างที่คุณหมอทำเนี่ยคือถูกต้องมากก็คือว่านอกจากจะทานแล้ว
ครับ
ออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ
ก็ยังปฏิบัติด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ตามวัยสับสนของเราอะนะคะ <laughs> ก็คือว่า ถ้าอายุขนาดนี้เราก็ไม่ควรจะไป ตีเทนนิสหรือว่าแอโรบิกอย่างรุนแรงอะเนี่ยค่ะนี่เราก็รำมวยจีนกันนะ
อ๋อไม่ควรออกกำลังกายอย่างรุนแรงหักโหมไป อ่า อืมอันนี้ต้องบอกเป็นรุ่นฮอร์โมน
<laughs>
แต่ฮอร์โมนแล้วมีต่อท้ายอีกนิดนึงนะ
วัยสับสนนะไม่ใช่วัยว้าวุ่น
ทุกวันนี้ได้ตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะคือจะขอเพิ่มเติมตรงที่ว่าตั้งแต่ทานมาเนี่ยสรุปง่ายก็คือว่า เราคิดว่ายาไออาหารเสริมตัวเนี้ยเหมือนเปรียบเหมือนกับยาสามัญประจำบ้าน
ครับ อ๋อคุณหมอทานเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลย
คือทั้งคนรอบข้างเรานี่เราช่วยเขาได้ทุกอย่างเลย
เป็นอะไรปุ๊บ
อันนี้ทันทีก่อนนะฮะ
อ่ามีสูตรไหมฮะมีเคล็ดลับไหมฮะ
ค่ะ คือนอกจากว่าเขาจะรักษาตามปกติแล้วเนี่ยอันนี้เราจะเสริมทันทีเลยคือถ้าเราไม่มียาสามัญประจำบ้านตัวนี้ไว้นะ
ครับ
ถ้ามันเกิดเป็นตอนกลางคืนดึกๆเนี่ย
อืม
ถ้ายิ่งทานเร็วเท่าไหร่นี่มันจะดีสำหรับตัวคนป่วยมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ คุณหมอจะใช้วิธีว่าถ้ามีอาการผิดปกติเมื่อไหร่
อืม
ทันทีเลยค่ะ
ใส่บิมเข้าไปก่อน
ทันทีเลยค่ะ
แล้วจะไปหาหมอกินยาค่อยว่าตามไป
เขาว่ากันตามไปนั้นน่ะ
โอ้เป็นเทคนิคที่ดีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะเพราะว่า มันทำให้เราเนี่ย มีความอุ่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีตัวแก้ปัญหาเราเริ่มต้นก่อนแล้วอย่างน้อยเนี่ยมันจะไม่รุนแรงแน่นอน
ครับ อือฮึ
อืม
ตามความเข้าใจทฤษฎีที่รับทราบมาแล้ว
ภูมิแพ้หายไป ปวดข้อปวดเข่าหายไปอย่างอื่นมีผลข้างเคียงในทางที่ดีไหมครับ
ก็แข็งแรงอยู่ตลอดเวลามีคนว่าแข็งแรงขึ้นนะแล้วหน้าตาอะไรไม่เปลี่ยนนะ
นะ
<laughs>
<laughs> ยังสวยเสมอใช่ไหมฮะอ่า
สวยสมวัย
นะ สวยเสมอนะฮะคนในวัยเดียวกันมีความแตกต่างไหมครับมีคนมาปรึกษาถามไหมฮะ
เขามีแต่ทักบอกว่ายังเหมือนเดิมเกษียณมาแล้วเนี่ยเวลาลูกน้องมาเยี่ยมมาดำหัวอะไรเงี้ยนะ
ว่า อืม ครับ
ก็บอกโอ้ยังเหมือนเดิมก็ดีใจ
แล้วมีคนถามไหมฮะว่ามีเคล็ดลับมีสูตรพิเศษมียาวิเศษอะไรไหมฮะ
ขอคำนี้คำเดียว พอดีเขายังเด็กกว่าเขาเลยไม่ถามมา
อ๋อ เพื่อนรุ่นเดียวกันมีคนปรึกษาไหม
ก็รุ่นนานๆเจอทีเขาไม่ค่อยได้ไปเจอกันเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยแต่เพื่อนเขาบอกว่าเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมเลยโอ้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วฮะ
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่า
ขอแค่นี้แหละขอคำนี้พอแล้วค่ะ
ขอแค่นี้เลยไม่เปลี่ยนนะครับขอให้ยังคงสภาพคงความสวยเหมือนเดิมไว้นะครับนั่นก็คือคำแนะนำของผู้สูงวัยนะครับหรือผู้สูงอายุที่
ค่ะ
ครับ
ควรจะรับประทาน
ครับ
ต่อให้ไม่เป็นอะไรก็ควรจะต้องรับประทานยังไงครับอาจารย์พิเชษครับ
เป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยอ่ะ
ก็
อืม
เช้า 1 เม็ด
จริงๆ
ครับ
ก่อนอาหารเย็น1 เม็ด
อือฮึ
ค่ะ
ผมเคยเดี๋ยวผมถือโอกาสนี้แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงผมเคยแนะนำว่าให้รับประทานก่อนอาหารก่อนนอน
ครับ
อือฮึ
เป็นเวลา 4-5 ปีแล้วแนะนำอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ตอนหลังเริ่มมีข้อมูลบอกว่าบางรายเนี่ยใช้ก่อนนอนเนี่ยกลางดึกเขาต้องลุกมาขับปัสสาวะ
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าแคปซูลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในเชิงที่ว่าขับปัสสาวะเล็กน้อยนะครับเมื่ออย่างนี้เราก็บอกว่าโอเคแทนจะไปรับประทานก่อนนอนก็ใช้ก่อนอาหารเย็น
อืม ครับ
นะครับเพื่อจะได้มีเวลาเข้าห้องน้ำเข้าห้องอาบให้เรียบร้อย
อ่า ครับ
แล้วก็ยังนอนได้อย่างนอนหลับลึกได้อย่างสบาย
หลับยาวค่ะ
ครับหลับยาว
อืมหลับได้อย่างสนิทนั่นเองนะครับ
ครับ
กับคำถามเดียวกันตรงนี้นะครับอาจารย์ครับว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุอาจจะ60ขึ้นไปแล้ว
ครับ
สามารถรับประทานได้ไหมและรับประทานไปได้จนถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ถึง100 ปี
ถึง100 ปีเลยนะฮะ
รายการของเราถึงเรียกว่า bim 100ไงครับ
อ่า
Balancing Immunity until the year 100
ครับเราก็รณรงค์อยากจะให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโดยใช้เรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนี่แหละนะครับเป็นตัวช่วยที่วิเศษของเรานะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับ